สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำรถเข็นเด็กรุ่นพกพากันนะคะ บ้านไหนกำลังมองหารถเข็นเด็กที่มีน้ำหนักเบาราคาเบาๆแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ติดตั้งง่ายเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเพียงนำรถเข็นกลางออก แล้วจากนั้นนำด้ามเข็นมาเสียบ แล้วล็อกให้แน่นค่ะ ขั้นตอนที่สอง ตัวล็อกที่นั่งจะมีสี่จุดค่ะ กดที่นั่งลงไปเข้ากับรถเข็น แล้วกดปุ่มด้านข้างเพื่อดึงพนักพิงขึ้น จากนั้นใส่เบาะรถเข็นเข้าไปเพื่อเพิ่มความนุ่มสบายขณะกำลังนั่งค่ะ ขั้นตอนที่สาม เสียบที่กันตกเข้ากับที่นั่ง โดยมีปุ่มล็อกอยู่ด้านข้างค่ะ แล้วจากนั้นนำสายของเบาะคล้องกับที่กันตกอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำร่มเสียบกับพนักพิงด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ และตัวร่มสามารถปรับได้สามระดับ และยังมีที่พักเท้าสำหรับน้องด้วยนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันโดดเด่นเข็นได้สองทิศทาง และสามารถปรับเอนนอนได้สามระดับค่ะ แถมน้ำหนักเบาเพียง สี่จุดแปด กิโล และพับเก็บง่าย สามารถใช้ได้ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปค่ะ แต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลนะคะ คราวนี้เราจะไปไหนก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ